بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เราทุกคนต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขณะนี้เวลานี้ เราจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าการขอดุอาของเรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ นั่นก็คือขอให้เราได้มีชีวิตอยู่ในช่วงของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน วันนี้อัลลอฮฺตอบรับการขอดุอาของเราแล้วนะครับ แล้วเราได้เป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮฺได้ทรงใช้คำเรียกที่สวยงามนั่นก็คือคำว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้มวลผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อเราเป็นผู้ที่ถูกเรียก แล้วเราก็มาดู บัญชาใช้คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงใช้อะไรกับเราอะครับกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม อัลลอฮฺได้บอกกับพวกเราว่าการถือศีลอดนั้นได้ลงเป็นฟัรดูแล้วนะ แต่อัลลอฮ์ได้ให้พวกเราคิดและตามต่อก็คือว่ากะมากุติบาลัลลซีนะมินกอบลิกุม การถือศีลอดเนี่ยไม่ได้ลงให้กับอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประชาชาติเดียว แต่การถือศีลอดนั้นอัลลอฮ์ได้ใช้ในอายะห์กุรอานว่ากุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุม การถือศีลอดได้ลงเป็นฟัรดูให้กับอุมมะห์ประชาชาติของรอซูลท่านอื่นๆเช่นเดียวกัน วันเวลาอาจจะต่างกันการถือศีลอดอาจจะมีวันที่ต่างกัน นะครับแต่เรามาดูในยุคของเรา ที่เราเรียกว่าเป็นยุคของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราอยู่ในยุคของประชาชาติที่เรียกว่าเป็นประชาชาติสุดท้าย อัลลอฮ์ได้ลงอัลกุรอานและในกุรอานเป็นธรรมนูญของการดำเนินชีวิต อัลลอฮ์เรียกพวกเราด้วยกับคำว่ายะอัยยูฮัลลซีนะอามานู ดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ทรงเรียกพวกเราด้วยคำว่าอามานูแล้ววันนี้จะเป็น เดือนที่เราจะแสดงบทบาทว่า เราเนี่ยจะเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงไหม เราจะเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์แบบไหม เราจะเป็นผู้ที่ศรัทธาแบบไม่มีข้อกังขาไหม แล้วเราก็มาดูว่าวันนี้การถือศีลอดเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงฟัรดูให้กับพวกเราเนี่ย ไม่ได้ลงในขณะที่รอซูลุลลอฮ์ได้รับการแต่งตั้ง ไม่ได้ลงให้กับเราในขณะที่รอซูลุลลอฮ์เริ่มกับการทำงานเผยแผ่ดะวะห์หรือตับลีกศาสนา แต่อัลลอฮ์ได้ ลงเป็นระยะและก็เป็นเหตุการณ์และก็เป็นหลักการในนครมักกะนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกสั่งใช้ให้ทำงานในเรื่องของการที่จะสร้างความเข้าใจ กับการที่จะปฏิเสธสิ่งที่เคยนับถือ และหันมาสู่การยอมรับยะติกอดยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องก็คือประโยคปฏิญาณตนที่บอกอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ สองประโยคเนี่ยประโยคแรกไม่ยากอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับคนที่อยู่ณ เวลานั้นในยุคของรอซูลุลลอฮ์ แต่ประโยคที่สองเนี่ยอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ยังมีกลุ่มใหญ่พอสมควรที่ กล่าวประโยคแรกได้แต่ประโยคสองกล่าวไม่ได้ ดังนั้นเมื่อประโยคแรกกล่าวได้ประโยคสองกล่าวไม่ได้มันก็จึงเป็นข้อกังขาและเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเขายังไม่ใช่ผู้ศรัทธา นั่นคือที่มาของสองประโยคนี้ก่อนว่าคนจะกล่าวสองประโยคนี้ได้คนสมัยก่อนเนี่ยเขายอมแลกกันด้วยเลือดเนื้อและชีวิตเลยนะ แต่ด้วยกับ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มุอามาลาตภาคปฏิบัติกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง คำพูดที่น้อยแต่พฤติกรรมและการปฏิบัติที่เป็นแบบอย่าง หลายท่านที่เป็นซอฮาบะห์รับอิสลามด้วยกับการเห็นพฤติกรรมรับอิสลามด้วยกับการเห็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ปฏิบัติ เขาจึงเป็นคนที่อะไรครับ ศรัทธาด้วยกับการกล่าวประโยคปฏิญาณตน ในนครมักกะฮ์สิบสามปีหลังจากที่ได้ถูกแต่งตั้งรอซูลุลลอฮ์เน้นเรื่องของอะไรครับกับการที่จะนำจิตใจหัวใจของเรานั้นเข้าสู่การมีอธิกรณ์ยึดมั่นที่ถูกต้อง หลังจากที่เรามีการยึดมั่นแล้วอัลลอฮ์ใช้ในนครมักกะฮ์ฟัรดูในรุกลอิสลามก็คือการละหมาด ยังไม่มีการถือศีลอดนะ ดังนั้นเราก็มาดูว่าแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทำการถือศีลอดเมื่อไหร่ เราไปช้าๆเรากำลังมาดูประวัติศาสตร์การถือศีลอดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแล้วเราจะได้ย้อนกลับไปดูว่าคนในยุคอดีตนั้นน่ะคนรุ่นก่อนเขากว่าจะมาสู่การปฏิบัตินั้นเขามีอะไรอย่างไรนะครับ ผมกำลังจะนำเสนอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คือว่า เมื่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกให้มีการอพยพจากนครมักกะฮ์ ไปสู่นครมะดีนะห์ ท่านพี่น้องฟังช้าๆแล้วไปพร้อมๆกันก็คือว่า อพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์ซึ่งขณะนั้นขณะนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอายุห้าสิบสามปี ห้าสิบสามปี การถือศีลอดได้ถูกบัญญัติลงมาในเดือนชะบานในปีที่สองของการอพยพ ทันนะครับ ชะบานเป็นเดือนที่แปด รอมฎอนเป็นเดือนที่เก้า ดังนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับชะรีอะห์บทบัญญัติของการถือศีลอดเนี่ยในเดือนชะบานปีที่สอง ก็หมายความว่าเราเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของปีเนี่ยท่านอย่าสับสนกันนะ เวลาเรียนซีเราะห์ประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวประวัติของท่านเนี่ย มันจะมีคำว่าปีก่อนการแต่งตั้ง ปีหลังการแต่งตั้ง ปีก่อนการอพยพ และก็เริ่มปีฮิจเราะห์ศักราชที่เราอยู่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าปีฮิจเราะห์ก็คือปีเริ่มต้นของการอพยพ เราอย่าไปสับสนเวลาเรียนหนังสือบางทีตอบคำถามแล้วเราไม่ได้ดูข้างหน้ามันให้ดีว่าปีก่อนการแต่งตั้งปีก่อนการอพยพ ดังนั้นการถือศีลอดเนี่ยถูกบัญญัติมาในปีที่สองของเดือนอะไรเดือนชะบาน นั่นก็หมายความว่ารอซูลุลลอฮ์หลังจากที่ถูกสั่งใช้ให้อพยพจากนครมักกะฮ์มาสู่นครมะดีนะห์ในปีแรกยังไม่มีอะไร ในเรื่องของการถือศีลอดยังไม่มีอะไรยังมีเรื่องของการละหมาดอยู่ยังมีในเรื่องของการทำมุอาคอก็คือการเป็นพี่น้องกัน แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งปี อัลลอฮ์ได้ลงบทบัญญัติให้กับนบีและอุมมะห์ของท่านก็คือการถือศีลอดอัสซิยามหรืออัสซอมูการถือศีลอด ดังนั้นการถือศีลอดก็ถูกบัญญัติในไหนครับในเดือนชะบานปีเมื่อไหร่ปีที่สอง เราก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการถือศีลอดเนี่ยเป็นสิ่งที่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุห้าสิบห้า มีหลายคนที่ได้ฟังแบบนี้แล้ว วัลยาซุบิลลาห์ขออัลลอฮ์ทรงเปิดใจให้กับเขา เขาคิดมุมกลับ คนพวกนี้สมองไวแต่คิดในทางที่ผิด เขาเพิ่งอายุสี่สิบเขาบอกว่าอ้าวอาจารย์บอกว่ารอซูลุลลอฮ์เริ่มต้นกับการถือศีลอดอายุห้าสิบห้า เพราะบัญญัติลงในปีที่อะไรครับปีที่สองของการอพยพรอซูลุลลอฮ์มีอายุเท่าไหร่ครับห้าสิบห้า เขาเอาคำนี้ของอาจารย์ สมมติว่าเอาของผมไปบอกว่าโอเคฟังอาจารย์บอกว่ารอซูลุลลอฮ์เริ่มถือศีลอดตอนอายุห้าสิบห้า แล้วเขาก็ไปฟังอาจารย์ท่านอื่นบอกว่าชีวิตเราจะมีความสุขและปลอดภัยเราต้องทำตามแบบอย่างรอซูลุลลอฮ์ เขาก็เอามารวมกัน เขาก็บอกนี่ไงรอซูลุลลอฮ์ถือศีลอดตอนอายุห้าสิบห้า แล้วเขาก็บอกอาจารย์อับดุลฮามิดก็บอกว่า รอซูลุลลอฮ์ก็ถือศีลอดหลังจากการอพยพและอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าชีวิตที่ดีต้องทำตามสุนนะห์ วัลยาซุบิลลาห์อัลลอฮ์ยะดีฮิมขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ความเข้าใจที่ดีและถูกต้องให้กับเขา เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าเวลาเราจะปฏิบัติตามแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้อง เราอาจจะบอกว่าเราปฏิบัติได้ แต่การปฏิบัติเราไม่ต้องย้อนลงลึกไปถึงว่าอายุและปีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์น่ะได้รับได้ลงบัญญัติน่ะลงอย่างไงเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าคิดในเชิงที่เรียกว่าเอาประโยชน์ความดีความสบายเข้าตัวแต่มันไม่ได้ตามหลักการ นะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งคือสิ่งที่เรากำลังย้อนกลับมาที่บอกว่าการเกิดหรือว่าการบัญญัติการถือศีลอดในยุคของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มมาอย่างไร แล้วลองทบทวนกันคุยกันนะซีฮัตกัน แล้วเราจะได้เข้าใจว่ารูปแบบของการถือศีลอดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นรูปแบบของการถือศีลอดที่เป็นแบบอย่างแล้วซอฮาบะห์ก็ได้ทำการถือศีลอดก็เป็นแบบอย่างนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานั้นได้ปฏิบัติการถือศีลอดตามรูปแบบของรอซูลุลลอฮ์และได้รับการ ฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการถือศีลอดที่ถูกตอบรับทุกคนครับศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์